กินบ่กินมันเน่าของเป่าแล้วมันลืม
ยังว่า
มื้อนี้สอง
เลย คิดอยู่ก็แม่
ตู้หลานก็สิมาลมเรื่องคาถาเนาะ
ยังว่ากินนี่เขายังขึ้นมือ
ก็สิมีคาถาเป่า
โอ้ยเนาะเอาเนาะ
แก้เจ็บหูเพื่อให้เซาไว แล้วก็มีคาถา
หาคน โอมาโทอะไร
เป่า
โอมาทำอะไร
ให้เกิดลูกง่าย
กินเหล้าอันนั้นก็กินเหล้าอ่ะ
โอมาโทอัดอัดโอมาทำอัดอัด
ดื่ม เอ้า
โอมาเตียงเรียงแจ้โอมาเตียงเรียงแจ้อันนั้นเลยมัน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 อัน
ก็เน่าเหรอ
ผ่านข้าวครบแล้ววัด
กินเหล้าไปกินเหล้าอะไรเนี่ยอะไรอ่ะกินเหล้าไปบ่หูมั้งไหเอาเหล้าไปบ่ลืมมั้งไห
มันต้องผ่านด้วย
เจ็บคิดว่าไหน
โอ้
โอมาขันขาขันขาคนกึ่ง
ไม่ใช่หู
คนกึ่งแล้วคนแกงอองแองมานีซอยคอยคอยมานีแซ่คนมีไฟก็ได้มาอยู่กูมีไฟก็ได้มาเสียงคนทางวันยังขายคนทางไหลยังแงะยังเหนื่อยโอมาเมืองอยู่กองแขนโอมาแนนอยู่กองเนื้อมายังเหือกันกองเนื้อคิงกูแค่กูปัดกูจิปัดเชื่อน้ำผาไหลกูจิปัดเชื่อไฟผาไหม้กูจิปัดเชื่อไม้แก่นร้อนก่อนแก่นไก่ผาจม
กูได้เนี่ยก่อน เอ้า
กูจิปัดมือกูเข้าแอวกูจิปัดเชื่อน้ำวัวแล้วมีเจ้าคืนโอมสหะปัดมาปัดหูปัดเลยเจ็บที่เลยปัดเลยโอมโอมมาเมือกอยู่กองแขนโอมมาแนนอยู่กองเนื้อมันยังเหือกันแค่เนื้อเคียงกูแก้กูปัดกูจิปัดเชื่อน้ำอะไรกูจิปัดเชื่อไฟผาไหม้กูจิปัดเชื่อไม้ไก่ร้อนมันแก้นผาจม
ยาวไปไหนเนาะ
โอมสหะ
อันนี้เว้าจักเทื่อนี่
ก็ว่าเจ็ดเทื่อเขาเว่าเทื่อเลยเขาก็เป่าเท่านั้นเป่าเป่าเท่าเลยก็เป่าเป่าเท่านั้น
อืม อืม
ก็เป่าเจ็ดเทื่อ
อืมคาถาเป่าเฮือนเกิดลูกง่ายสิ
เออนี่เดี๋ยวพุทโธน้ำลองออกมาป้องภูเขาครับ
อืม
ออกมาสับพุทโธโอสา
จักเทื่อ
โอพุทโธน้ำลอง
อืมโอมพุทโธน้ำร้อง
ออกมาป้องภูเขาครับ
ออกมาป้องภูเขาครับ
ออกมาสับพุทโธ
ออกมาซับพุทโธ
สับพุทโธมาด้วยนี่
โอสา
เจ้าเขากินกินจะของ
เจ้าน้ำลาบ่
เออเจ้าน้ำลานเนาะ
อืม เจ้าน้ำนี่เลยให้เขาพูดให้เขากิน
อืม
เจ้าน้ำจะจมมุดซะ
แต่ก่อนมันมันมีแพทย์มีหมอเอาแต่
น้ำให้กิน
น้ำน้ำมนต์ที่ก่อนเออนี้
ก็ปักอาต้องบุญไปเมื่อ
แล้วก็มีแพทย์มีหมอเพิ่นว่า
เนาะก็เฮ็ดไปเนาะ
อืม
คุบจก อันนั้นก็ นั่นก็อยู่นำมันความได้กัน
อืม
อ่าวันนี้ก็เกิดซื้อพระธรรมยำซื้อพระแก้ว
อืม
ก็เลยคือดีซิดอยู่ไง
เบิดก็หลายละแม่
อืม